นี่น้ำหวานฉันหิวข้าวมากเลยแถวนี้ไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอเนี่ยฉันก็เดินมากับมาจะไปรูม่เนี่ยงั้นเอาไงี้ไหมเดี๋ยวถึงบ้านฉันแล้วฉันทำอะไรให้กินโอเคโอเคดีเหมือนกันเพื่อนแต่เมื่อจะถึงบ้านเธอล่ะเอเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่น้ำหวานน้ำหวานเห็นข้างหน้านั้นไหมมื่ออาหารตามสั่งตรงนั้นด้วยอะ่ะน่ากินมากเลยนี่นายจะกินร้านนี้จริงๆเหรอนายไม่แปลกใจบ้างเหรอว่าทําไมเวลาเกือกจะแท้งคืนขนาดนี้ยังมีร้านอาหารมาเปิดอยู่น่ากลัวเกินไปไหมอ่ะ นี่เธออย่าไรสาราสิคิดแต่เรื่องแบบนี้อยู่นั่นแหละเธอก็อดตายกันพอดีร้านมาเปิดดึกดื่นแบบนี้ก็มีหมดแหละว่าเขาสองคนจึงทะเลาะวาแวงกันนิดหน่อยว่าอีกคนนึงจะกินร้านนี้อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอย่ากินแต่สุดท้ายพวกเขาก็ปรับความเข้าใจกันได้และยอมที่จะกินร้านนี้โอเคให้อย่างนั้นก็ได้กินร้านนี้ก็กินร้านนี้ถ้านายหิวมากมากฉันจะกินเป็นเพื่อนนายก็แล้วกัน พ่อสาวพ่อหนุม่ม ร้านอาหารตามสั่งสวัสดีจ้าวันนี้จะสั่งเมนูอะไรดีจ้าให้พิเศษเลยเออร้านมีทุกอย่างที่อยากทานเลยแหละครับถ้าอย่างนั้นผมขอเอาผัดกะเพราไข่เจียวแล้วก็ผัดผักบุ้งที่หนึ่งแล้กันครับได้เลยจ้าและเม่หนูละจ้าจะเอาอะไรดีหรือว่าจะเอาเหมือนน้องผู้ชายดีละจ้าหนูเอาเหมือนเพื่อนหนูเลยก็ได้ค่ะโอเคจ้าถ้าอย่างนั้นก็ไปนั่งโต๊ะรอ,อก่อนนะจ๊ะนี่ แก okay. แกไม่สงสัยบ้างเหรอว่าร้านตามสั่งอะไรจะมาเปิดตอนเชยงคืนแบบนี้เนี่ยโอ้ยเด๊นน้ำหวานเลิกคิดเรื่องไราสาระแบบนั้นได้แล้วถ้าเธอ,อังคิดแบบนี้อยู่นี่นะชาตินี่อดตายกันพอดีอาจจะเป็นร้านเปิด24ชั่วโมงเหมือนเซเว่นก็ได้อย่าเพิ่งตัดสินสิว่าร้านไหนเปิดดึกๆจะเป็นร้านผีสิงตลอดไปนะชามันเถอะฉันจะไม่คุยเรื่องนี้แล้ว มากินข้าวกันดีกว่าข้าวมาแล้วเวลาผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีอาหารที่สั่งไว้ก็เอามาส่งให้น้ำหวานและพี่พบโอ้โหีนร้านอะไรวเนี่ยอร่อยชิบหายเลยวันหลังเนี่ยฉันจะมากินร้านนี้ทุกวันเลยอะ่ะอืเนื้อแดงนุ่มไข่เจียวก็อร่อยผัดผักบุ้งก็หอมหอมผักบุ้งก็กรอบสดใหม่ ร้านนี้เนี่ยคนเป็นถูกเบสเลยนะเนี่ยฉันจะถ่ายรูปไปลงคะแนนโอ้ยเก่งจริงๆอาหารแบบนี้ใคร,ใครๆก็ทําได้ฉันก็ยังทําได้เลยฉันมองให้นายไปกินอาหารบ้านฉันไานก็ไม่ยอมไปกินน้ำหวานหรืออาหารในแกไม่กินหรอฉันรู้สึกว่าไม่ค่อยไว้ใจอาหารร้านนี้เท่าไหร่ฉันไม่ค่อยกล้ากินนะถ้านายไม่อิบเราหงฉันไม่ก,กินได้เลยนะฉันไม่กล้ากินเท่าไหร่ร้านอาหารอะไรสั่งนี้ไม่ถึงสิบนาทีก็ออกมาเสิร์ฟละอีกอย่างแต่ละเมนู ก็แถมจะดูทําการด้วยนะแต่พี่ค,ค้าคนนี้ทําแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วน,นั่นเขามองฉันเหรอเดียวนะเฮย้ยมองอะไรจะไม่หนูอยากจิกสั่งอะไรอีกก็สั่งแม่ได้นะเดี๋ยวแม่ค้าจะทําให้ไอไอ้พี่พอแกดูนั่นนี้ไอเฮ้ยอะไรวันนี้นี่เป็นความฝันเหรอ ทำไมความฝันมันถึงเหมือนจริงแบบนี้ล่ะอ้แต่ก็ยังดีนะอย่างนไนก็เป็น <c oughs> แม่หนูอยากสั่งอะไรอีกไหมจ๊ะเดี๋ยวแม่ทำให้อยากกินอะไรอีกไหมเป็นนั่งกินอาหารที่ร้านไหมเปิดประตูให้หน่อยสิเดี๋ยวฉันจะเข้าไปหา